การที่เพิ่นบอกว่า การบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันก็เป็นเรื่องจริงเด้อจ้า มื้อนี้บ้านสวนฟินหักกะฟื้นไข้เด้อจ้า หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปยาวมาหลายมื้อเด้อจ้า มื้อนี้ก็เลยมาทักทายกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิไปอัปเดตสวนหลังบ้านของเราเพราะว่าบ่ได้เข้าสวนมาสามมื้อแล้วจ้า เริ่มจากดอกกระเจียวอยู่ข้างบ้านเด้อจ้า ตอนนี้ก็ต้นใหญ่ไวขนาดจ้า เพราะว่าเขาโดนฝนเนาะจ้า ก็ถึงเวลาของเขาที่เขาสิออกแล้ว เพราะว่าดอกกระเจียว เขาก็จะคล้ายๆกับ อ่า ตระกูลเดียวกันกับต้นขมิ้นเด้อจ้า ถ้าเราบ่ขุดเขาก็สิเกิดของเขาเอง ถ้าถึงฤดูกาลของเขาเด้อจ้า ตอนนี้เราก็สำรวจข้างบ้านก็คือจะมีต้นชะอมหรือผักขานำเด้อจ้า ตอนนี้ก็แตกยอดงามขนาดเลย ช่วงที่บ่สบายนี่ก็คือคุณยายเพิ่นจะเป็นคนเก็บของอย่างเดียวก็เก็บบ่ทันขนาด บ้านสวนว่าเป็นคนที่เฮ็ดงานไวก็ยังเก็บบ่ทันคือเก่าเด้อจ้า ยิ่งมื้อใดมีออเดอร์หลายๆนี่เราแฮ่งเก็บบ่ทัน อันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานจ้า ก็จะมีรังมดแดงอยู่สามรังเลย แล้วก็อยู่เทิงต้นหมากม่วงก็มีหมากม่วงนี่ก็จะเป็นหมากม่วงเขียวเสวยเด้อจ้า นี่แหละที่เพิ่นบอกว่ามดแดงแฝงพวงมะม่วงว่าซั่นแม่นอีหลีจ้า อันนี้ก็จะเป็นกระเจียวหน้าบ้านเลยจ้า ต้นกระเจียวหน้าบ้านนี่เริ่มดอกดอกออกแล้วเด้อจ้า เราก็คลุมฟางคลุมหญ้าไปนำเรียบร้อยเลย เพราะว่าเราบ่ได้มีเวลา อ่า มาเฮ็ดแปลงให้มันงามให้มันดีกว่านี้เด้อจ้า เพราะว่างานเราก็สิหลายอย่างขนาดเลย เราก็เลยเอาแบบคร่าวๆไปก่อน เว้าง่ายๆก็คือเราเฮ็ดแบบลวกๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นมะระขี้นกมันก็จะเกิดเอง เพราะว่าแต่พุ่นต้นของเขาอยู่นี่เราก็สิปล่อยให้เขาขึ้น ส่วนแปลงนี้เราก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ เพราะว่ายังบ่มีเวลาอีกนั่นแหละ เพราะว่าพ่อบ้านเขาก็ติดงานเครื่องเสียง เราก็สิพามาสำรวจต้นหมากนาวอยู่หน้าบ้านกันเด้อจ้ะ คือดกอีหลีแล้วก็มีมดแดงทั่วทุกพื้นที่เต็มไปหมดเลยจ้ะ ต้นหมากนาวของเราก็มีอยู่สี่ห้าต้นเนาะ ตอนนี้ก็ดกทุกต้นเลยจ้ะที่สังเกตเบิ่ง อ่า บ่มีต้นใดที่บ่มีลูกบ่ดกเลย อันนี้ก็ดกเบิดจ้ะ ใบก็สิบ่มีบังปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงว่างหั้นใบเขาก็สิหล่นลงไปแหน่ แต่ตอนนี้ก็คือหมากนาวก็หลายอยู่จ้ะ ส่วนต้นตะไคร้ของเราเด้อจ้ะ เป็นตะไคร้หยวก แต่ว่าเราขุดออกไปแล้วบางส่วน ก็ที่เหลือก็สิปล่อยให้เขาอยู่จั่งซี้ก่อนจ้ะ ถ้าปลูกไว้หลายก็สิรกเด้อจ้ะ แล้วก็สิ อั่น เวลาเขามาเก็บหมากนาวมันก็สิบาดขา ถ้าเราบ่ได้ใส่กางเกงขายาวบางทีเราก็มาแบบบ่ใส่เตรียมพร้อม อันนี้ก็สายบัวของคุณยายเด้อจ้ะ อ่า ก่อนที่ลงไปสวนเรา เราสิพามาเบิ่งดอกไม้อยู่หน้าบ้านกันเด้อจ้ะ ดอกไม้ก็เป็นอิหยังที่มัก มักแล้วก็อ่ามักเบิ่งมักปลูกเด้อจ้ะ มันอย่างที่สวยงามสบายตา บางทีก็มายืนเบิ่งยืนมองความสวยความงามก็มีให้มีสีสันแหน่เด้อจ้ะ บ่แม่นมีแต่ผักอย่างเดียว ผักเราก็มีแต่สีเขียวๆนั่นแหละจ้ะ เราก็หาต้นไม้ดอกไม้ให้มันเป็นสีงามๆแหน่ อันนี้ดอกเขาก็เฉาไปแหน่ก็มีเด้อจ้ะ เพราะว่าอ่าก็ตามเวลาเขาก็สิร่วงโรยของเขาไปเด้อจ้ะ มาถึงแล้วสวนหลังบ้านของเราอันนี้ก็จะเป็นโหระพาบ้านเด้อจ้ะ มันก็สิดอกแก่แล้วเราก็ปล่อยไปเพราะว่าเราตัดบ่ทัน ส่วนกะเพราของเราก็ยังคงความสวยงามอยู่สม่ำเสมอเด้อจ้ะ โดยที่เราบ่ต้องดูแลอิหยังหลายขอแค่ให้รดน้ำแต่ช่วงว่างหั้นฝนตกเราก็เลยสบายบ่ต้องมารดน้ำผักเด้อจ้ะ แล้วเบิ่งมะเขือเราก็ลูกสวยลูกงามขนาดเด้อจ้ะ อันนี้ขนาดใบเขาบ่ค่อยสวยปานใดเด้อจ้ะ แต่ว่าก็ยังมีลูกคงความสวยงามให้เราอยู่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเด้อจ้ะ เพราะว่าปกติถ้าแมลงเล่นงานขนาดนี้แล้วเราบ่ได้ฉีดยงฉีดยาป้องกันหรือว่าฉีดยาอิหยังเลยจ้ะ เขาก็สิบ่งามจ้ะ แต่ว่าอันนี้ขัวเขาก็ยังงามลูกเขาก็ยังสวยอยู่คือเก่าเด้อจ้ะ กะเพราของเราก็สวยงาม อันนี้ก็เป็นโหระพาบ้านเด้อจ้ะ ก็ปลูกปนกันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าแรกๆเลยก็คือเอาต้นกะเพรามาปลูก ส่วนโหระพานี่เราก็จะหว่านเป็นเมล็ดขึ้นมา แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยขึ้นหลายปานใดดอกจ้ะ มะเขือก็ตาสะออนอยู่เด้อจ้ะ ลูกงามๆอยู่ทั้งๆที่อ่าใบเขาก็น่าสิบ่เฮ็ดให้ลูกได้สวยขนาดนี้ แต่ว่าลูกเขาอะสวยจ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาอิหยัง อันนี้ก็จะมาสำรวจผักก่อนเด้อจ้ะ ก่อนเราสิทำการเก็บผัก อาการก็ยังบ่ดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ต้องพอลุกได้เราก็ต้องมาเฮ็ดนะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อ่าลิโตนคุณยายเนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้วเฮ็ดผู้เดียวอายุเราก็หลายขึ้นโรคภัยก็รุมเร้าได้ง่ายเด้อจ้ะ ขนาดเราว่าระวังอย่างเต็มที่อย่างที่สุดแล้วก็ยังมีโรคภัยเข้ามา อันนี้ต้นกระเจี๊ยบที่เขามีเมล็ดร่วงแล้วก็เกิดเองเด้อจ้ะ เราก็จะปล่อยไว้อยู่จั่งซี้ล่ะ เบิ่งโหระพาของเราแถวนี้ก็สิงามบ่แล้วก็บ่มีใบเหลืองเด้อจ้ะ สิบ่คือโหระพาพันธุ์ใบใหญ่เด้อจ้ะ ถ้าเป็นพันธุ์ใบใหญ่นี่โดนฝนแหน่เขาก็สิใบเหลืองไปเบิดเลย ส่วนพันธุ์ใบน้อยนี่เขาก็สิต้านทานโรคเชื้อราอิหยังได้ดีกว่ากันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหมากบวบเหลี่ยมของเราเด้อจ้ะ ก็สิโอนอินไปคือเก่าแล้วจ้ะ รอแต่เวลารื้อถอนเท่านั้นล่ะจ้ะ เพราะว่าเอาขึ้นก็คงสิยาก ส่วนหมากถั่วฝักยาวของเราเด้อจ้ะ ก็เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลาของเขาแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบเบี้ยเขาน้อยๆ เพราะว่าเขามีเมล็ดหล่นเด้อจ้ะ ก็มีทั่วทุกพื้นที่ไป เพราะว่าเราก็ปลูกไว้กระจายเต็มสวนเด้อจ้ะ ส่วนหมากถั่วพูเด้อจ้ะ เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นี่ก็คือบ่มีการเกิดขึ้นเลย อาจสิว่า พอเมล็ดเราเก็บไว้โดนก็ได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหมากแตงกวาเด้อจ้ะ หมากแตงกวาก็เริ่มมีใบแท้ออกมาแล้ว ส่วนโหระพาใบใหญ่ของเรานี่จ้ะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ก็คือมีใบเหลืองจั่งซี้เด้อจ้ะ ก็สิบ่สวยงามคือจั่งโหระพาใบน้อย หรือว่าโหระพาบ้านของเราเด้อจ้ะ ส่วน ทาง ทางนี้ก็คือ ยายเพิ่นถางหญ้าให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้นกระเจี๊ยบของเราก็มีลูกให้เก็บอยู่เด้อจ้ะ ก็มีจริงๆก็มีของในสวนทุกอย่างที่สามารถเก็บได้เพียงแต่ว่า อ่า กำลังแรงงานคนบ่พอเด้อจ้ะ บ่พอ อันนี้กระเจี๊ยบจ้ะ ถ้าเก็บอีหลีนี่ก็คือมันบ่ทันเด้อจ้ะ กระเจี๊ยบก็พอเก็บแล้ว มื้อวานนี้ก็บ่ได้เก็บเด้อจ้ะ ก็คือคุณยายก็สู้ไปคนเดียวไปก่อน เพราะว่าบ้านสวนก็ยังบ่ทันได้ มีกำลังวังชามาซอยเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มลุกได้แล้วก็สิมาเฮ็ดซอยแหน่ ก็ต้องเบิ่งอาการของเจ้าของนำ ถ้าบ่ไหวอีหลีเราก็ต้องพักได้แค่ไหนก็แค่นั้นจ้ะ เพราะว่าเงินสำคัญแต่ว่าสุขภาพร่างกายสำคัญกว่าจ้ะ อันนี้ก็เป็นหมากพริกส้มเด้อจ้ะ มันเป็นหมากพริกสีส้ม บ่แม่นหมากพริกส้มหรือหมากพริกอันป๊อบกะเหรี่ยงที่เขาเอิ้นกัน อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อิหยังบ่รู้สีส้ม เพราะว่าส่วนหลายอะเขาจะเป็นสีแดง นี่จั่งต้นนี้เป็นสีแดงเด้อจ้ะ แต่ต้นเมื่อกี้นี่บ่รู้พันธุ์อิหยังเป็นสีส้ม แต่ว่าพริกที่เกิดมาเอง อ่า จากเมล็ดที่เขาไอ้ เฮา เฮาเอาถิ้มแล้วเขาเกิดมาเองแม่นบ่ ลูกเขาก็สิบ่สมบูรณ์คือจั่งไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกใหม่เด้อจ้ะ อันนี้ผักอีตู่ลาวของเราก็อย่างสวยงาม ตัดบ่ทันก็ดอกออกหลายคักขนาดเลยจ้ะ มีแต่ดอกเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นหมากพริกที่ว่า อ่า อีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งที่เป็นสีส้มเด้อจ้ะ สังเกตเบิ่งเม็ดเขาสิเม็ดน้อยๆบ่งาม เพราะว่ามันเป็นเกิดจากต้นที่ว่าเพาะเมล็ดอีกทีหนึ่งบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่เด้อจ้ะ ถ้าซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่น่าสิลูกสวยกว่านี้ เหมือนกับว่า อ่า บ่รู้ว่าเขาอาจสิทำหมันไว้หรือเฮ็ดอิหยังไว้ที่บ่ให้สามารถปลูกในรุ่นต่อไปเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือตาม ตาม ตามที่สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ว่าหมากพริกส้มของแท้จ้ะ เอา เราได้ยินเสียง อ่า เหมือนกับว่าปลาตัวใหญ่เลยล่ะจ้ะ เนี่ยอยู่ในน้ำ เราก็เลยย่างมาเบิ่ง แต่ก็เบิ่งบ่ทันดอกจ้ะ อ่า เราก็เบิ่งสวนเราต่อ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ยอดชะอมเด้อจ้ะ ยอดชะอมหรือผักขาเราก็บ่ได้เก็บมื้อวานนี้เนาะ บ่ได้มาซอยยายเลย ยอดผักขี้เหล็กฝั่งทางพู้นก็ยังงามอยู่เด้อจ้ะ เราบ่ได้ซอยเพิ่น เพิ่นก็สิเมื่อยคือกันล่ะจ้ะ เพราะขายของก็ไปขายบ่ได้ รู้สึกอาการยังมึนๆหัวอยู่ บ่รู้ว่าเป็นเพราะยาหรือเปล่า เพราะว่าเรากินยาหลายมันก็เฮ็ดให้เรามึนหัวได้เด้อจ้ะ ยอดชะอมของเราก็สวยๆเลยจ้ะ อันนี้ก็คือพาสำรวจสวนก่อน ก่อนที่เราสิตัดผัก เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะตัดผักบริเวณใดก่อนประมาณนี้เด้อจ้ะ ถ้าเราบ่ย่างสำรวจเลย เราตัดไปแล้วไปเจออ่าอันที่สมควรตัด พอตัดแล้วก็สิบ่ทันเด้อจ้ะ มันสิตัดบ่ทัน เราจะพยายามตัดผักที่เป็นดอกออกก่อน หมากแฟงของเราก็มีลูกเด้อจ้ะ นี่มีอยู่สามสี่ลูก แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ฝั่งพุ้นนำจ้ะ อันนี้ก็เจ้าตัวป่วนตัวยุ่งเข้าสวนมาเป็นประจำเลยจ้ะ นี่บริเวณสวนของเรา อาการก็ยังบ่ทันได้เต็มร้อยเด้อจ้า เข้าสวนมาก็ได้ เราก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงประมาณสองสามมื้อแล้วจ้า ขอบคุณที่ให้การรับชมเด้อจ้า